สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผม Win แล้ววันนี้เราจะมาดูวิธีใช้ Shulker Block ใน Minecraft กันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากดูว่า Shulker Block หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งมีขนาดเท่ากับกล่องปกตินะครับ แต่ว่าสิ่งที่พิเศษของ Shulker Block นะครับ ก็คือเราสามารถ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างกล่องกับ Shulker Block นะครับ ก็คือพอเราทุบของกล่องของก็จะกระเด็นออกมานะครับ แต่พอเราขุดขุด Shulker Block นะครับ ที่มีของอยู่ด้านใน พอเราทุบของจะไม่กระเด็นไปไหนนะครับ แล้วของจะยังอยู่ใน Shulker Block นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตร craft ของ Shulker Block กันนะครับ ก็คือใช้เป็น shulker shell นะครับ แล้วก็ใช้เป็นกล่องนะครับ แล้ว shulker shell ก็สามารถได้จากการฆ่าตัว shulker นะครับ ก็คือสามารถพบได้ใน End City นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการย้อมสีของ Shulker Block กันนะครับ ก็คือเราใช้เป็นกล่องปกตินะครับ แล้วก็ใช้ dye นะครับ dye ก็คือสีนะครับ ก็คือ แล้วเราก็เอามันมา craft รวมกับกล่องนะครับ ก็จะได้เป็นสีต่างๆนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการขุด Shulker Block กันนะครับ ซึ่งสามารถขุดได้ทั้งมือเปล่า แล้วก็ pickaxe แล้วก็ pickaxe ที่ผมตีเป็น Efficiency เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น Survival ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เริ่มจากใช้เป็นมือเปล่าทุบนะครับ ก็จะค่อนข้างช้าแต่ว่าจะทุบได้เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับเป็น pickaxe ปกตินะครับ ก็คือจะเร็วขึ้นกว่าใช้มือเปล่าทุบ แล้วก็เป็น efficiency นะครับ ก็คือเร็วมากเลยนะครับเนี่ย โอเคครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้เป็น shul เป็น shulker block ที่สามารถทำทำให้เราเคลื่อนที่ได้ง่ายนะครับ ก็คือผมเอามาแค่สองวิธีนะครับ ก็คือใช้เป็นเป็น ender chest นะครับ ก็คือเราเอาเป็น shulker block ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็จะสามารถเก็บของได้เยอะมากเลยครับ ก็คือเหมือนเราเอากล่องต่างๆนะครับ ไปใส่ไว้ในเป็น ender chest นะครับ และสูตร craft ของ ender chest นะครับ ก็คือใช้เป็น obsidian นะครับ แล้วก็เป็น Eye of Ender นะครับ ก็คือใช้เป็น Ender Pearl ซึ่งได้จากการฆ่า Enderman นะครับ แล้วก็ใช้ Blaze Powder นะครับ ต่อมานะครับวิธีต่อไปนะครับ ก็คือใช้ในลามะนะครับ ก็คือเราสามารถเอากล่องไปคลิกที่ตัวของลามะได้นะครับ ลามะก็จะมีกล่อง ลามาก็จะมีกล่องอยู่ข้างๆนะครับ แล้วเราก็จะสามารถเอาเป็น shulker block มาได้นะครับ ก็คือพอเราคลิกนั่งนะครับ แล้วเราก็กด E แล้วก็จะสามารถเอา shulker block ใส่ไว้ในลามะได้นะครับ แล้วเวลาที่เราจะเคลื่อนย้ายนะครับ ก็แค่เอา lead ลากไปนะครับ ลามะก็จะเดินตามนะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย